สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางน้องโกกินะครับ เรียกได้ว่าติ่งอีกฝั่งถึงกับออกมาดิ้นเลยเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งอีกฝั่งถึงกับดิ้น หลังน้องโกกิโพสต์แบบนี้ เอฟ ซี ลั่นสะใจจริงๆ ปาดพี่น้องแม่นน้องโกกิโพสต์อย่างน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับทางน้องโกกินะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เนาะครับ เป็นการแก้บนนะครับ แก้บน หนึ่งร้อย ล้านนะครับ รายได้นะครับฟินคลับพี่น้องนะครับ เอาไว้ง่ายนะครับ ฟินคลับเปิดมายังบ่ทันถึงปีเลยพี่น้อง รายได้นะครับทะลุ หนึ่งร้อย ล้านแล้วนะครับ ทางน้องโกกิเพิ่นก็เลยแก้บนเนาะครับผมนะครับ แล้วนะครับทางเพจบำบัดความเผือก วี หนึ่ง นะครับ เพิ่นก็เลยได้เอามาลงไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า แก้บนยอด หนึ่งร้อย ล้านฟินคลับเลิศมากนะครับ เดินหน้าต่อไปแตะยอด หนึ่งพัน ล้านเลยนะคะนะครับ บัดที่นี่แน่นอนล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าทางน้องโกกินะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เปิดฟินคลับมายังบ่ทันถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับ รายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน อีกฝั่งถึงกับดิ้นเลยนะครับ พระเอกลิเกสีเฮ็ดได้บ่น้อบัดที่นี่สิลอกการบ้านได้ตีนะครับร้อยโปรเจกต์แล้วยังบ่ทันถึง หนึ่งร้อย ล้านเลยประมาณนี้นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ของบอสบิ๊ก เอฟ ซี ของทางน้องโกกีนี่สะใจสุดๆเลยนะครับ บอกว่าลอกการบ้านให้ได้เด้อนะครับ หนึ่งร้อย ล้านเองบ่ยากดอกลอกการบ้านเฮ็ดให้ได้เฮ็ดให้ทันเด้อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านแรกบอกว่า เขาได้ร้อยล้านแล้วนะครับ สู้ๆนะบอสกระปอมบอสกิ้งกานะครับลอกการบ้านได้บอบอสกระปอมบอสกิ้งกานะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดไม่มีปัญญาลอกคานะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกคล้ายๆกันนะครับ บอกว่าไม่มีโอกาสได้ลอกจ้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้าย เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นบอกว่าทางนั้นกับหนึ่งร้อยล้านคือกันนะครับ ทางนี้ได้หนึ่งร้อยล้านแม่นบ่ทางนั้นเพิ่นกะหนึ่งร้อยล้านคือกัน แต่ว่าบ่แม่นรายได้เขาครับ เป็นรายได้ออกนะครับ ออกไปหนึ่งร้อยล้านแล้วจ้านะครับ ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่าทั้งนั้นออกหนึ่งร้อยล้านแม่นะครับ ออกไปแล้วหนึ่งร้อยล้าน แต่ว่าทางนี้รายได้เข้าหนึ่งร้อยล้านสวนทางกันเหลือเกิน ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ น้องโกกิออกมาโพสต์แก้บนร้านฟินคลับนะครับ รายได้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านแล้วประมาณนี้นะครับ นอกเหนืออื่นใดกะขอแสดงความยินดีนะครับกับทางน้องโกกิกับทางบอสบิ๊กแล้วก็น้องน้ำตาลพร้อมนะครับ เพราะว่าสามพี่น้องนี่เพิ่นกะซอยกันดูแลซอยกันบริหารเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ